สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้เจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทาง 4 ฮานอยนะครับก็จะเป็นฮานอยกาชาดนะครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติ แล้วก็ฮานอย VIP นะครับ งวดประจำวันที่ 18 นะครับเดือน 5 2567 นะครับผมก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้ก็ถือว่าใน 2 รอบแรกเนี่ยก็ถือว่าปังๆนะครับพี่ๆเนาะ ฮานอยกาชาดนะครับผมให้ 5 กับ 1 ไปรูด 1 ผลที่ออกนะครับ 25816 นะครับ ใครรูดที่ 1 นะครับพี่ๆเนาะเข้าไปที่ 16 ตรงๆ เน้นๆนะครับ ส่วนใครเอา 5 ไปวิ่งไปรูดนะครับ เข้าไปที่ 58 นะครับเนาะก็ให้ 56 57 แต่เข้ามา 58 นะครับก็ยังมาตัวเด่น ส่วนฮานอยพิเศษให้ 6 กับ 9 รูด 9 ผลที่ออก 75449 ใครรูดที่ 9 นะครับ เข้าไปที่ 9449 นะครับพี่ๆเนาะก็มาสายรูดกับสายเจาะนะครับ ก็ถือว่าปังๆนะครับสำหรับ 2 นอยแรกนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็นฮานอยปกติ ฮานอยปกติผมให้ 2 กับ 4 นะครับ ผลที่ออก 4 6 8 4 5 นะครับ ในรอบนี้ 2 ไม่มา ใครเอา 4 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 4 5 นะครับ มาแค่เลขเด่นเนาะ ส่วนฮานอย VIP ให้ 3 กับ 9 ผลที่ออก 7 8 1 8 0 อันนี้หลุดไปนะครับ VIP ไม่มาเนาะ ก็สรุปแล้วก็ถือว่ามาใน 2 นอยแรกนะครับเนาะ หลุดในนอยสุดท้ายนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับ พี่ๆท่านใดที่เข้ามาติดตามนะครับ ก็ขอให้เฮงๆนะครับ ปังๆทุกท่านนะครับ ฮานอยกาชาดนะครับนอยแรกของเรา ฮานอยกาชาดผมให้ไปที่เลข 3 กับเลข 7 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 3 31 35 38 71 75 78 3 ตัวนะครับ 7 3 5 นะครับผม นะครับ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษผมได้เลข 3 กับเลข 6 นะครับพี่ๆสายรูดให้ไปที่เลข 6 6 2 6 5 6 8 3 2 3 5 3 8 3 ตัว 3 6 8 นะครับ นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับฮานอยกาชาดแล้วก็ฮานอยพิเศษนะครับผม ส่วนอีกหน้านะครับ อีกหน้าจะเป็นฮานอยปกติแล้วก็ VIP นะครับ อีกหน้าจะเป็นฮานอยปกติแล้วก็ VIP ปกติให้ไปที่1กับ5นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข1 14 18 19 54 58 59นะครับ3ตัวให้ไปที่519นะครับผม นะครับอันนี้ฮานอยปกตินะครับผม ส่วนฮานอย VIP นะครับเมื่อวานนี้หลุดเนาะเมื่อวานนี้ไม่มานะครับ วันนี้ให้ไปที่เลข6แล้วก็เลข0นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข6 6 1 6 7 6 8 0 1 0 6 0 7นะครับ3ตัว0 6 1นะครับแนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยปกติแล้วก็ VIP นะครับ คลิปนี้ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับวันนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆในตัวเน้นตัวเจาะนะครับคลิปนี้กับสวัสดีครับ